มองแล้วก็ปวดใจนะครับทุกคน รอบที่เราตั้งใจทำดาบแบบนี้ขึ้นมามากนะครับผมออกมาเป็นฝอยขัดหม้อผสมปลาดุกฟูผสมกับสายไหมพันกัน เห็นแล้วซีดปากเลย <laughs> สวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Fantasy Blacksmith ในดาบเล่มที่ 8 นะครับทุกคน ดาบเล่มนี้นะครับผมใส่ธาตุน้ำแข็งไปแล้วก็จริงนะครับผม แต่ออกมาไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจนะครับ เลยกะว่าจะใส่นะครับผมในส่วนของเวทมนต์นะครับผมพายุหิมะเข้าไปนะครับ โอเค ทบทวนก่อนนะครับ วันนี้จะทำอะไรกัน ผมมีค่าชื่อเสียงอยู่ 1164 skill point 4/15 เงิน 1656 ครับ เป้าหมายวันนี้ผมตั้งใจว่าจะใส่นะครับผมเจ้า skill นะครับผมหรือว่าเวท blizzard นะครับเข้าไปในดาบครับให้กลายเป็นดาบน้ำแข็งที่มีธาตุนะครับผมหรือว่าเวทมนต์พายุหิมะ ฟังดูเจ๋งนะครับ แล้วก็จะเรียนรู้นะครับผมเรื่องของ altar ครับหรือว่าการผสม element ต่างๆนะครับเข้าไปในดาบ ซึ่งคนบอกว่าให้พี่เอา artifact นะครับผมผสมกับใบ clover ครับจะได้เป็นเหมือนกับธาตุขึ้นมา น่าสนใจนะครับผม และก็จะมีแร่อีก 2 ตัวที่อยากตีนะครับผมก็คือแร่ mithril นะครับผมกับ Elendor ไม่รู้จะทำได้เลยไหมครับ ตั้งใจว่าจะทำ2อย่างก่อนนะครับก็คือใส่ blizzard เข้าไปก่อนว่าแล้วครับทบทวนตามนี้เข้ามาลุยกันต่อครับโอเค ในส่วนของ crystal blizzard นะผมไม่แน่ใจว่าผมเห็นล่าสุดเมื่อไหร่โอเคครับ crystal blizzard นะครับผมอยู่ตรงนี้ราคา 250 ไปที่ blizzard นะครับผมได้มาก่อน 1 อันครับผมคลับคล้ายว่าเห็น rune นะครับผมว่า rune อยู่แถวๆนี้ rune blizzard ครับราคา 50 กดมาครับโอเค blizzard นะครับผม 250 กับ rune blizzard 50 เอามาส่งน่าจะพอได้ ส่วนอย่างอื่นดาบเนี่ยผมกดมาก็ได้นะครับ 2 อันนี้กดอย่างอื่น คือแร่เอเลนดอร์หลอมที่ 2,600 ถึง 3,000 แต่เทอร์โมมิเตอร์วัดสูงสุดได้แค่ 2,000 นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกะจากสีนะครับทุกคนแล้วก็ผมตั้งใจว่าจะซื้อนะครับผม torch นะครับติดตัวมาเลยครับ เอาไปวางหย่อนๆนะครับไว้ข้างล่างไว้ครับ มันจะได้แบบไม่มืดเกินไปนะครับเวลาลงไปสำรวจข้างล่างอะไรพวกนี้ครับ torch อันละ 40 กดมา 2 3 4 นะครับ รวมทั้งสิ้นเป็น 574 นะครับผมค่าส่งรวมเป็น 104 ซื้อพูดถึงผมไม่ได้เอาเงินนะครับผมไปซื้อเจ้า altar หรือว่าไอ้เจ้าจุดนะครับผมใส่ธาตุนะครับของดาบ แต่ถ้าทางน่าจะหลายตังค์อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยกดมาอีกรอบก็ได้ครับ รอไปโอ้โห3นาที เพราะฉะนั้นนะครับผม Minecraft Simulator เริ่มต้นคลิปมานะครับผมไม่กี่นาทีก็ลงมาขุดยาวๆครับดูจากสภาพแล้วสงสัยกว่าจะได้ตีดาบเปงแรกน่าจะพักหนึ่งเลยนะครับอย่างที่คนบอกผมนะครับพี่น็อตการที่พี่ได้ artifact เยอะๆพวกนี้พี่อย่าเพิ่งรีบขายเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดพี่ผสมกับ clover อะไรพวกนี้พี่สามารถใส่ตรง altar นะครับผมแล้วก็กลายเป็นแบบว่าธาตุต่างๆ ในการใส่ดาบได้ ซึ่งโอเคครับรับรู้ไว้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้ามาขอซื้อพี่จะกดปฏิเสธ หรือเกิดเขาซื้อแต่ของมูลค่าต่ำๆอย่าง artifact 75 แล้วพวกนี้ครับพี่ว่าน่าจะไม่ส่งผลครับแต่ไอ้พวกไข่ของ griffon หรือ griffin อะไรพวกนี้ครับอาจจะเลี้ยงไว้ครับเพราะว่าสิ่งที่เหลืออยู่มันจะเป็น element นะครับ element อย่างมากก็มีแค่ดินน้ำลมไฟอะครับทุกคนสายฟ้ามันก็อยู่ในหมวดหมู่ของ spell นะครับผมเป็นคาถา ส่วนเวทมนต์ก็เป็นการเปลี่ยนวัสดุหรือวัตถุดิบก็เป็นดาบน้ำแข็งดาบลาวาดาบเขี้ยวดาบขนดาบพิษผมได้เจ้านี่บ่อยมากเลยครับเนี่ยครับเหมือนจะเป็นเจ้า เจ้านี่คือมือจับแบบโครงกระดูกนะครับแต่ว่า pommel กระดูกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเคยได้หรือยังอ่ะมันเคยโยนไปอ๋ออยู่ตรงนี้ครับงั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ลองทำดาบกระดูกดูไหมครับน่าจะเป็นเรื่องดีนะครับลองหาสักอันหนึ่งครับทำดาบกระดูกดีกว่าดาบกระดูกจะใส่ธาตุอะไรธาตุความตายเหรอเรื่องการเล่นลูกเต๋าผมก็ยังงงอยู่ดีนะครับผมว่าตกลงคืออะไรผมต้องอ่านแต้มจากอะไรกันแน่ผมได้แต้ม7ผมไม่รู้ว่าเขาได้แต้มอะไรผมทำการเบิ้ลเงินขึ้นไปครับแล้วก็หยอด ของมาส่งเรียบร้อยครับแล้วก็โยนอีกรอบนึง ผมได้4ส่วนเขา ได้ มัน3กับ5น่าจะนับได้เท่าไหร่ผมไม่รู้มันนับตรงเหลี่ยมไหนอะครับทุกคนโยนอีกผมได้แต้ม5อะถ้าเกิดรอบนี้มันได้แต้มนะครับผมแค่1-2ครับก็น่าจะลุยได้อัพขึ้นได้อีกครับโอ้ยมันสู้เว้ย เอาดิเอาดิ <laughs> ชนไม่ถอยอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเฮ้ยน่าจะได้นะครับทุกคนเพราะแต้มเราก็สูงอยู่นะแพ้นะครับ20-21นะครับผมตีคู่กันมากมายครับเสียตังค์ไปนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับถือเป็นสีสันครับต่อไปผมได้ Crystal Blizzard วางไว้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวหายแล้วก็ Rune Blizzard เอาละครับทุกคนได้เวลานะครับผมไปชำระแค้นนะครับกับสิ่งที่ดาบ Frost มันทำให้ผมนะครับเจ็บช้ำใจทุกคนต่างเจ็บช้ำใจเหมือนผมนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นฝอยขัดหม้อและปลาดุกฟูดีๆนี่เองครับวางเอาละครับทุกคนลองดูครับว่าถ้าผมวางเข้าไปมันจะเสกได้ไหมตึ้ง เปลี่ยนเป็น Blizzard การเรียง Blizzard ได้นั้นสิ่งที่ไม่ได้ใช้น่าจะเป็นจุดครับต้องเอาจุดลงมาเก็บก่อนนะครับอย่างนี้นะครับส่วนการเรียงไม่ค่อยมีอะไรยากนะครับทุกคนอันดับแรกสุดนั้นเริ่มจากซ้ายล่างขึ้นไปขวาบนน่าจะไม่ยากนะครับโอเคครับงั้นเอาเจ้านี่มาทางขวาสุดก่อนแบบนี้นะครับผมส่วนอันนี้ก็ต้องเอาหลิมนะครับผมขึ้นไปแบบนั้นอย่าเพิ่งเคาะดิใช้สมาธิอยู่โอเคเมื่อเจ้านี่ได้ปุ๊บเราก็หลบเอาเจ้านี่มา เป็นแบบนี้นี่นี่นี่โอเคครับเข็นทุกอย่างกลับมาที่เดิมเจ้านี่ขึ้นเจ้านี่ขึ้นเจ้านี่ โอเคครับทุกคน ถึงมันจะไอ้นี่หน่อยไม่ได้โดดเด่นมากแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับทุกคนเดี๋ยวลองถือหน่อยสิ <laughs> ถึงจะดูย้อนแย้งสายตาแต่ก็พอได้จะได้กล้าเอามาตั้งเป็นชื่อคลิปไอ้คลิปที่แล้วเนี่ยทำดาบ2เล่มไม่กล้าตั้งชื่อมันอายมันก็พอมีอะไรนะครับทุกคนมันยังพอมีนะครับอย่างนี้แสดงว่าทิศทางของกระแสนะครับมันขึ้นไปตามปลายดาบครับแสดงว่าถ้าถือทิศทางมันก็ชี้ขึ้นผมลองนะครับผมดูราคาสิกลายเป็นดาบนะครับผมที่บวก 20% เพราะว่าอะไรอะครับน้ำแข็งนะครับสุดยิ่งใหญ่ผสมกับพายุหิมะแสดงว่าเกิดเป็นธาตุเดียวกันนะครับผมผสมใส่เวทที่ไปในทางเดียวกันจะบวก 20% ด้วยเป็นการเข้ากันนะครับผมลักษณะนั้นไปเท่ากับว่าอันเนี้ยครับผมน่าจะพอใจแล้วการใส่ธาตุเดี๋ยวผมเรียนรู้เรื่องของอัลต้าด้วยดีกว่าครับถ้าเกิดผมใส่ธาตุ น้ำ <laughs> ดาบน้ำแข็งมีธาตุน้ำกับพายุหิมะเฮ้ยมันกลายเป็น masterpiece ได้ไงวะทุกคนดาบปลาดุกฟูที่ทุกคนต่างดูแคลนกันจะกลายเป็น masterpiece เหรอเฮ้ยจริงจังเหมือนหยับฉาที่อยู่ๆก็เก่งขึ้นมาแล้วก็ไปตบโงกุลนะครับทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วครับผมว่า Blizzard เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวทำเรื่องของใส่ธาตุกันดีกว่าครับจะได้ไม่ต้อง มาคอยหรือมีปัญหากันแล้วก็เรียนรู้เรื่องของเอเลนดอร์แล้วก็มิทริลด้วยนะครับคนบอกว่า altar พี่ต้องใช้ clover แต่ว่าพี่ผมไม่รู้ว่า clover ที่ใช้ต้องเป็น clover สีไหนขอเอาเฉพาะของมาก่อนแล้วกันนะครับจะได้ไม่งง coke stove ก็ต้องใช้นะครับเพราะว่าแร่ระดับสูงนะครับก็ต้องซื้อโค้กมานะครับในการทำให้ไฟมันแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดซื้อเจ้านี่มาก็จบนะครับจะได้มานั่งอุ่นถ่านเองเลยนะครับ mithril mine สิ่งที่ผมต้องซื้อคือ altar ครับตรงนี้ของ2ชิ้นนะครับผมเมื่อรวมกันจะกลายเป็น722นะครับก็เอาของนะครับเกี่ยวกับดามาคัสนะครับผมมาด้วยเลยก็ได้ครับ metal box ferrum H2O2 และ HCl ครับคนบอกว่าพี่น็อตเวลาที่พี่จุดไฟอ่ะถ้าเกิดแบบพี่จุดเสร็จอะไรเรียบร้อยพี่ก็ดับไฟได้นะถ่านจะได้เก็บไว้ใช้นานๆพี่เพิ่งรู้พี่นึกว่าเวลารดน้ำคือมันจะเป็นการเคลียร์ทั้งหมดเลยเดี๋ยวลองทำดูนะครับโอเคใช้เงิน834มีเงิน1137ซื้อ4นาที14 Minecraft Simulator ไหนๆคู่มือก็อยู่นี้แล้วครับผมจะลองอ่านดูดีกว่าครับผมลืมไปเลยนะครับเนี่ยว่าคู่มืออ่านตรงนี้ได้การจะผสม altar ได้นั้นคุณจะต้องมีส่วนผสม2อย่างนะครับในการเพิ่มธาตุให้กระดาบอันนึงนะครับผมก็คือจะเป็นของที่ช่วยเซตนะครับผมทิศทางว่าธาตุจะเป็นธาตุแบบไหนส่วนอีกอันนึงครับผมจะเป็นตัวกำหนดว่าจะให้พลังมันแรงขนาดไหนนะครับผมขอซื้อดาบราคาต่ำกว่า350ไม่มีครับแต่เล่นลูกเต๋ากันไหมไอเทมชิ้นแรกใช้ในการกำหนดทิศทางนะครับผมของไอเทมว่าจะให้ไอเทมออกมาเป็นธาตุไหนส่วนไอเทมที่2นะครับผมสามารถใช้ในการเร่งนะครับประสิทธิภาพของดาบได้นะครับยิ่งแร่หายากยิ่งแรงนะครับผมเราสามารถใส่ธาตุได้มากกว่า1อย่างในดาบ1เล่มครับผมมี artifact มากมายและผมก็มีแร่ที่น่าจะแรงพอตัวนะครับทุกคนว่าแต่เว่นเวอร์ไปมานี่เหลือ59วิแล้วครับทุกคนยังไม่ได้ลงไปขุดเลยครับโอเคงั้นจัดของก่อนแล้วกันระหว่างรอพูดถึงผมจะมีเงินพอซื้อ clover ไหมวะ เขาบอกต้องใช้ clover ในการทำ altar นี่นะ coke stove แล้วก็ altar โอเคครับมาถึงแล้วว่าแต่ coke stove อ๋ออยู่ตรงโน้นใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูว่า coke stove ใช้การทำงานยังไงนะครับทุกคนการทำงานของ coke stove นะครับผมใช้ในการเปลี่ยนถ่านให้กลายเป็นโค้กนะครับผมให้ใส่ถ่านเข้าไปข้างในแล้วก็ปิดประตูไว้รอ5นาทีแล้วก็ใช้คีมหนีบออกมาครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาเซตไว้แล้วกันครับว่า5นาทีให้เดินมาดู จากวันที่3และ4บนหลังคานะครับทุกคนเปิดฝาออกมา1อัน แล้วก็ทำการโยนเจ้านี่เข้าไปข้างในใช่ไหมแบบนี้ คืออะไรอะครับทำไมมันต้องมีตะแกรงนี้ด้วยครับแต่ผมลองวางไว้ข้างบนแล้วกัน อ๋อโอเคต้องจิ้มเข้าไปและ5นาทีเริ่มจับเวลาแต่ altar มันบอกว่าให้เราใช้ไอเทมชิ้นแรกในการกำหนดธาตุแสดงว่า clover เป็นตัวกำหนดธาตุหรือเปล่าครับส่วน artifact ใช้ในการกำหนดความแรง clover ที่หาได้ต้องไปหาในสุสานร้างใช่ไหมสุสานร้างไม่มีครับต้องขยับขึ้นไปที่เหมืองแร่มิทริลเลยครับมี green clover นะครับผมใช้ในการกำหนดส่วนผสมนะครับให้ altar ครับและ dragon cliff ล่ะครับก็มี clover สีแดงครับส่วนผสมของ altar แต่ตังมีแค่293ครับผมควรจะตีดาบถูกๆขึ้นมาทิ้งไว้ก่อนนะครับทุกคนเผื่อให้ลูกค้ามาหาจริงๆผมอยากทำดาบทรงเลเปียนะครับทุกคนมีคน request ขอดาบทรงเลเปียนะครับใส่ธาตุสายฟ้าอยากทำมากๆครับที่ผมซื้อมาล่าสุดจะเป็น ทรงเขี้ยวมังกรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ตะไบอีกแล้วครับทุกคน ขึ้นไปดูลูกค้าสิขอซื้อดาบแบบสัก 2,000 กว่าเอาเงินทุนมาหมุนเวียน ผมช็อตอีกแล้วนะจริงจังทำไมขอซื้อดาบดีๆราคาต่ำกว่า 1,600 ด้วยวะ หรือจะกดmake custom order และขายอันนั้นทิ้งไปเลยครับทุกคน สูงสุดที่ลูกค้าเขามาหาผมได้ก็คือ 1,800 นะครับ งั้นทำเป็น custom order มีเวลา 20 นาทีในการทำโค้กใกล้เตรียมพร้อมนะครับ อีกนาทีครึ่งอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ custom order ครับ รับมาไหนๆก็มาแล้วครับ เป็นดาบนะครับ ราคา 1,600 นะครับ ที่ใส่เวทมนต์ด้วย ถ้าเงินลูกค้ามีแค่ 1,600 เนี่ยทำดาบนะครับผมทางสเตนใส่เวทมนต์ถูกๆเผลอๆลูกค้าจะไม่พอด้วยครับ เอาแค่ไททันก่อนนะครับอันนี้ถ้างั้นอันนี้เอาให้ยูไปก่อนครับ เอาเงินมาหมุนก่อนนะครับ ขายได้1,800เองอะโอเคไม่เป็นไรครับ เอาเงินมาหมุน เอาเงินมาหมุน เอาเงินมาหมุนครับ โอเคครับ นาฬิกาดังพอดีเลยครับ ไปเปลี่ยนเจ้านั่นออกมาครับ เปิดฝาออกมา กลายเป็นอะไรอะมันเป็นโค้กหรือยังอะทุกคน ผมไม่เห็นรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นโค้กเลยทำไมเหมือนกระปุกเหมือนจะหยิบได้แต่หยิบไม่ได้ คืออะไรอะต้องถอยช้าเหรอ โอเคครับ แล้วผมจะลองวางงี้ใช่ไหมอ๋อ โอเคครับ งั้นไฟกำลังแรงเลยใช่ไหมโอเค งั้นคราวนี้ ได้เวลาสั่งแล้วครับ งั้นเอาเป็นแค่ไททันพอครับ เพราะว่า1,800ลูกค้าซื้อไม่ไหวครับ ใส่แร่ไททันลูกค้าต้องการดาบทรงธรรมดา ผมเน้นทำ speedrun ก่อนไหมครับ เพราะว่า20 นาทีมีเวลาทำน้อยมากๆ เอาดาบทรงนี้เลยครับ เป็นดาบล่าสุดที่ซื้อมานะครับผม ไม่ได้ดูดีมากนะครับ แต่ก็พอทำได้อยู่ครับ ใส่อันนี้เข้าไป อันนี้เข้าไป นี้เข้าไป ดู basic ง่ายๆนะครับผม ส่วนผสมถ้าจะไม่ให้เกิน1,800ใส่ over มากไม่ได้ครับ ใน cart มีเท่านี้ครับ น่าจะพอเพียงละซื้อ โอเคครับ รอของมาส่งแล้วก็รีบทำให้ลูกค้าก่อน ผมควรจะทำเจ้าโค้กนะครับผมเผื่อไว้เลยดีกว่าครับ เพราะว่าหลังๆน่าจะใช้นะครับผมมากขึ้นละ ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วปล่อยแล้วปิด 5 นาทีเริ่มจับครับ ถึง 1,400นะครับผมใน 3 2 1 โอเคครับ เอาออกมาตีได้ ชึ่งทำเวลาครับทำ speed ไป โอเค ตรงนี้ เอาให้ดันไปรอบเดียวเลยไหมครับ จะได้ไม่ต้องกลับมาซ้ำ33 วินะครับ ทุกคนโค้กกำลังจะเสร็จนะครับผม นี่ต้องใช้เวลาในโทรศัพท์ตัวเองนะครับ ใช้เวลาแบบกด C ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพลาดไปโดนปุ่ม V นี่ทุกอย่างจะสูญสลายหายไปกับตาครับ โอเคครับ น่าจะได้แล้วครับ อันนี้ temper นะครับผมไม่ต้องใส่ดามาคัสนะครับ เดี๋ยวเกิน1,800ครับ custom order นะครับผมไม่ต้องวิเศษวิโสมากครับ แค่ทำให้พอส่งได้เฉยพอครับ อีกนิดเดียว ได้ครับสวย ต่อไปครับเจ้านี่คือดาบไททันนะครับ วางดูราคาก่อนสิ ราคาของมันคือ 646 เหรอ เอ๊ะ ไททันราคาถูกแค่นี้เองเหรอครับ หรือว่าประมาณ 1,800 นี่คือ rate ของทางสเตน ทางสเตนใส่ดามาคัสใส่ อ๋อ ทางสเตนถึงจะ 1,800 ครับผมจำผิด อ๋อ ถ้าเกิดไททันจะอยู่ประมาณ rate ไม่เกินพันครับ ใส่ดามาคัสเต็มที่ก็พันนิดหน่อย อ๋อผมลืมไม่เป็นไรครับ งั้นจัดการในส่วนของ nature ไปก่อนแล้วกัน ครบถ้วนกระบวนความ โอเคครับ ได้ราคาเท่าไหร่อันนี้ รวมไปก็เพิ่งจะ 900 เองครับ โอเคครับโอเคโอเคต้องจำใหม่นะครับที่ผมทำดาบหลายเล่มจนลืมนะครับเนี่ยว่าถ้าไม่เกินพันให้ใช้ไททันถ้าเกินพันให้ใช้ทางสเตนโอเคครับว่าจะเรียนรู้เรื่อง clover ยังไม่ได้เรียนรู้เลยเนี่ยทุกอย่างมาปฏิปดังเข้ามามากเกินไปงั้นระหว่างนี้ผมจะสั่ง clover มาเลยไหมครับผมมีเงินมากพอแล้วครับตอนนี้ถ้าผมกด clover มาอย่างละใบครับมาเรียนรู้ไปเลยครับน่าจะไม่เสียหายอะไรนะผมเอา clover สีเขียวมาก่อน1อันครับแล้วกดสีแดงมาเลยไหมอ่ะก็ไม่เสียหายนะครับมันไม่ได้ใช้มูลค่าหรือว่าใช้ของอะไรมากมายอยู่แล้วครับสองอย่างนี้รวมกันเป็น538นะครับผมค่าส่งรวมไปเรียบร้อยแล้วซื้อโอเคขึ้นไปดูเผื่อลูกค้ามารับ custom order โอเค ว่าไงครับ ตามนั้นครับผม yes เอาไปเลยครับ960 sell สวย ได้ครับผมเงิน 1,700 ตรงนี้ผมพอจะซื้ออะไรได้บ้างไหมเนี่ย mithril ราคา 1,200 ใส่ทุกอย่างผสมรวมๆกันไปน่าจะไม่เกิน 1,700 ตี mithril ให้จบใส่ ultra ลองใส่ clover สีนั้นเข้าไปดูลองดูว่าเป็นยังไงดาบทรง rapier นั้นอันดับแรกสุดผมจะต้องเปลี่ยนนะครับผมเจ้ามือจับตรงนี้ครับทรง rapier มันจะเป็นทรงนี้ส่วนดาบนะครับผมจะพยายามหาดาบทรงที่เล็กที่สุดนะครับเท่าที่จะเล็กได้นะครับทุกคนดาบแบบอันนี้ครับบีบมาจนเหลือเล็กที่สุดครับและโซนต่อไปเอ๊ะผมเคยจำได้ผมมีดาบที่แกนเล็กกว่านี้นี่นาแกนเล็กมันจะกลายเป็นแบบนี้ไงครับแต่ว่ามันจะกลายเป็นมีป้องๆหรือว่าเล็กสุดที่ผมทำได้จริงๆจะเป็นแค่ขนาดนี้วะเล็กสุดที่ผมหดได้แล้ว ก็คือแค่นี้ ซึ่งมันจะกลายเป็นดาบธรรมดานะครับไม่ค่อยใช่ rapier ในอุดมคติเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ก็โอเคจากดาบที่มีทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับวัสดุนะครับผมเป็นดาบ mithril ตรงส่วนตรงนี้นั้น เราจะใส่ mithril ไปเลยไหมมันจะสูงเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใช้วัสดุเดียวกันอาจจะดูไม่ค่อยเข้าท่านะครับใช้เป็นทางสเตนก็ได้ครับมือจับตรงนี้วัสดุที่ใช้ก็น่าจะเปลี่ยนเป็น จะลองใช้เป็นงาช้างดูไหมครับลองใส่ตัวโหดไปก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเงินมันแพงเกินไปค่อยมาหดลงแล้วก็ใส่ ruby ครับทับทิมเข้าไปรวมเจ้านี่เข้าไปนะครับผมอยู่ที่1480นะครับผมยังไม่รวมนะครับผมเซตที่ต้องทำการดามาคัสแต่ถือว่ามูลค่าสูงมากครับทุกคนแร่ mithril นะครับผมทรง rapier ด้าม rapier เจ้านี่ rapier ครับอย่างอื่น clover มีแล้ว artifact มีแล้วแร่มีแล้วเดี๋ยวลองดูกันนะครับประมาณนี้รวมเป็น1557ซื้อมูลค่าสูงมากมูลค่าสูงมากครับทุกคนดาบเล่มนี้อยู่ที่ว่าเทอร์โมมิเตอร์สูงสุดของผมนะครับผมมันอยู่ที่ 2,000 ซึ่งการจะไปนะครับผมในส่วนของ mithril ได้นั้นผมต้องพยายามดูนะครับผมเขาเรียกว่ากะนะครับจำนวน tick เนี่ยนับเป็นวินาทีว่ากี่วิคือ100กี่วิคือ200นะครับทุกคนแล้วก็ต้องพยายามใจจดใจจ่อนะครับให้ได้ว่า speed เท่านี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะถึง 2,400 ไอ้นี่แร่อะไรครับเนี่ยทำไมสีแปลกๆ silver ore ครับแร่เงินอย่างนั้นเหรอทำอะไรได้ครับแต่เขาบอกว่าแร่พวกนี้ครับคุณสมบัติในการเร่งความแรงของการทำธาตุหมดเลยนะครับเกิดเรานึกไม่ออกว่าจะหลอมอะไรทำอลลอยขึ้นมาเป็นเหล็กผสมและอันเมื่อกี้มันคือ Orthodox Cross นะครับผมหรือว่ากางเขน Orthodox น่าจะเป็น artifact ชนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปวางเก็บตรงโน้นก่อนนะครับลงมาขุดนี่เจอแต่ของดีๆเสมอเลยครับนี่จะเป็นการตีที่จริงจังมากนะทุกคนเพราะว่าโอกาสเสี่ยงสูงมากนะครับต่อไปครับนี่คือแร่ mithril ที่มีจุดหลอมที่ 2,400 ถึง 2,800 ผมต้อง save ประมาณ 2,600 ครับจะได้มีเวลาตีนะครับนิดนึงโอเค ต่อไปโยน แล้วก็บีบ มันใช้เวลานะครับผมกี่วิ ในการที่ทำให้เข็มตีขึ้นแต่ละส่วน พอเข็มชี้ปุ๊บจะนับที่1นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ประมาณ 25 วินะครับผมต่อ 200 องศา ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมไปที่ 2,000 เมื่อไหร่นะครับผมก็ต้องเบิ้ลไปที่ 2,000 ก็ต้องนับนะครับผมประมาณ 50 วิครับถึงจะเป็นจุดหลอมนะครับผมเริ่มต้น ซึ่งผมต้องเบิ้ลไปนะครับผมให้ play safe สุดก็คือ 100 วินะครับผม น็อตคุง ผมละผิดหวังในตัวคุณจริงๆ 200 องศาต่อ 25 วินาที ถ้าเราจะไปหยุดที่ 2,600 ก็ต้องใช้ทั้งหมด 75 วินาที และคุณคิดดูว่าไอ้จักรวาลที่ 1 มันบวกไป 100 มันจะไปอยู่ในสภาพไหน ไปดูต่อกัน นี่จะอาจจะเป็น masterpiece ที่มีการเดิมพันสูงมากนะครับผม เพราะว่าผมบอแบแล้วครับ เราจะฮิต 2,000 แล้วครับทุกคน ฮิต 2,000 พวกผมจะกดเวลา 2 นาทีนะครับ 2,000 ใน 3 2 1 กดเริ่ม 2 นาทีครับ ถ้าเกิดผมสามารถตีจบได้ในม้วนเดียวโดยที่ได้ดีๆไปเลยนะครับ น่าจะเข้าท่า เพราะว่าถ้าผมต้องมานับใหม่นะครับผมอีก 2 นาทีมันน่าจะเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากๆครับ คิดแล้วก็เสียดายนะครับทุกคนพอแบบเรามาทำแบบดาบมิทริลเก๋ๆเลยอะแต่ดันมาเลือกทรงแค่แบบ basic ถูกสุดเลยอะเสียดายนะครับ แต่ว่าให้มาทำดาบทรงตะไบอะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยจะเข้าท่าจริงๆนะครับ ดาบส่วนใหญ่มันจะเป็นดาบสาย berserk ครับทุกคน ดาบใหญ่ ดาบกว้าง ดาบตะไบ ดาบเลื่อยยังกับเอาไปให้ดูมกายอะครับ ในขณะที่ผมอยากได้แค่ดาบแบบอัศวินขุนนาง ปกป้องพระราชินีอะไรพวกนี้แบบให้มันดูแบบเท่ๆครับทุกคนจริงๆนะครับอยากให้เขาเปิดเวิร์กช็อปแล้วให้แบบใส่ดาบเข้าไปใหม่ๆเยอะๆจังเลยครับเพราะว่าดาบมันน้อยเกินไปครับดาบเริ่มกลายเป็นสีส้มแล้วครับทุกคน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่านี่คือ overheat หรือเปล่า แต่เหลือเวลาประมาณ 30 วินาทีนะครับทุกคนแล้วก็เอาขึ้นมาตีก่อนนะครับเพราะว่าสีนะครับคือสีที่กำลังแบบใกล้ปะทุมากๆครับจุดนี้ ส่วนดาบมันผอมมากๆครับเพราะฉะนั้นผมต้องตีอย่างใจเย็นอย่าให้ bad เพราะผมต้องหาแกนกลางของดาบให้ได้ผมไม่แน่ใจว่านี่คือไฟที่หลอมจนเน่าหรือเปล่านะครับ <laughs> จะเหลือเหรอ ดาบมันมีลวดลายเหรอครับมิทริลรู้สึกว่ามันมี texture ของมันครับมีความนูนความยุบยับยุบยับอยู่แต่สีเริ่มแย่นะครับควรจะจบให้ได้ภายใน2เป้งนี้อีกนิดเดียว ครบ สวยครับโอเคนี่คือการทำแบบวัดดวงล้วนๆนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนครับผมรู้แค่ว่าสีมันยังส้มอยู่ครับแต่มันควรจะส้มกว่านี้อีกหน่อยใช่ไหมน่าจะได้แล้วครับสว่างขึ้นมากแล้วเราไปจุ่ม temper กันครับ เอ้ย วัดดวงครับวัดดวงวัดดวงวัดดวง โอเค จุ่มเย็น แล้วก็เจ้านี่ครับผมน่าจะไม่ได้ใช้อะไรต่อแล้วเพราะฉะนั้นดับไฟไปก่อนครับ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณนี้นะครับผมมันยังพอดูราคาได้หรือยังนะครับ นี่มันเป็น texture ของมันเลยดาบผมเน่าวะทุกคนผมไม่มีความมั่นใจเลย ได้แค่ 94% ครับ ต่อไปลองประกอบดูครับตรงนี้ มีสติครับมีสติครับ อย่าโลกอย่าโลกครับ masterpiece ชิ้นนี้คือ masterpiece ส่วนเจ้านี่ยาวมาก แต่เป็นงาช้างครับทุกคน งาช้างจริงเวลาตีน่าจะแตกนะครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าตีอย่างนี้ได้ แต่พอใส่เป็น mithril กับงาช้างแล้วไม่ค่อยเหมาะเลยอะแล้วพอใส่ ruby เข้าไปทุกอย่างมันเหมือนแบบเหมือน Buddha Bless อะ <laughs> เขียวเหลืองแดงอะไม่ได้มาด้วยกันอะถามว่าสวยงามมันไม่สวยนะครับทุกคน ต่อไปสงสัยเรื่องที่เราต้องดูต่อนะครับคือเรื่องของดีไซน์ครับแล้วก็เรื่องของสีสันละเพราะที่ผ่านมาผมดูจากคุณภาพของวัสดุแล้วก็ราคาอย่างเดียว ผมไม่ได้มองเรื่องของสีของไอ้นี่เท่าไหร่ไม่กล้ามองเลยอะแต่อาชีพปลดล็อกครับผม mithril 3 2 1 overheat เกินไปครับ overheat ไปเยอะเลยครับทุกคน แสดงว่าหลักสูตรนะครับผมที่ผมนับนะครับ100 วิสูงเกินไปครับ รอบหน้าต้องลดทอนเหลือสัก 80 วิไหม80 วิก็น่าจะเกินไปด้วยซ้ำครับ ต้องเหลือสักประมาณ 60 วิครับ แต่การตีทุกอย่างใช้ได้ดีหมดครับ ดามาคัสยังไม่ได้ใส่ 1918 ไม่เป็นไรครับ overheat ก็คือ overheat ครับมาครับไปลองใส่ดามาคัสกันดูว่าเป็นยังไง พูดถึงหรือว่าดามาคัสเราแม่นพออยู่แล้ว เราจะลองใช้เจ้านี่ดูครับ ผมก็อยากลองดูนะครับว่ามันทำงานยังไงได้ ถ้าผมวางดาบเข้าไปปุ๊บ จะเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ สิ่งแรกที่ผมต้องใช้น่าจะเป็น clover สีเขียว ผมไม่รู้นะครับว่าการทำงานเป็นยังไงครับ แต่ถ้าเกิดผมใส่ clover สีเขียวเข้าไป แบบนี้ นี่คือ 1 ชิ้นนะครับ และชิ้นที่ 2เขาบอกว่าให้ใช้ artifact หรือของที่น่าจะเป็นแร่ที่มีคุณภาพสูง ผมไม่แน่ใจว่าตัว clover เป็นตัวกำหนดธาตุหรือว่า artifact เป็นตัวกำหนดธาตุนะครับ แต่เจ้านี่ผมมี 2 ชิ้น ผมจะลองเอาไปชิ้นหนึ่งครับ ผมไม่รู้มันเท่าไหร่หรือมันกำหนดอะไรได้ยังไงได้นะครับ ลองดูครับทุกคน นี่คือการวัดดวงล้วนๆครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันก็กลายเป็น เฮ้ยทุกคนมันเป็นดาบเลเปียน้ำแข็งหรือเปล่า หลายๆคนบอกผมว่าพี่ผมอยากได้เลเปียน้ำแข็ง หรือมันเกิดขึ้นจริง มันคือ Mithril Element Sword นะครับผม เป็นดาบที่ใส่ธาตุการปกป้องครับ ธาตุ Protection ผมนึกว่าธาตุจะมีแต่ดินน้ำลมไฟนะครับ ปกป้องก็เป็นธาตุเหรอ แล้วถ้าเกิดผมใส่ clover สีแดงเข้าไปอีกอันหนึ่งล่ะครับ มันจะกลายเป็น2ธาตุหรือเปล่า อ่ะถือว่าลองให้รู้เลยนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดผมใส่นะครับ clover อีกใบหนึ่งนะครับเข้าไป ถ้าผมวางเข้าไปอีก แล้วผมใช้ clover สีแดง ผมไม่รู้ว่าผม over กับดาบนี้เกินไปไหมนะครับ ถือว่าลองให้รู้นะครับ เรารู้แล้วว่า artifact ทำงานได้ แล้วถ้าใช้แร่ทางสเตนล่ะครับ จะเป็นยังไง ว้าวโคตรเท่เลยโคตรเท่เลย <laughs> ดาบ mithril ครับถูกต้องแต่ว่า ผมมีประกายไฟครับที่ตรงด้ามนี้ เหมือนมันเพิ่มเติมแต่ละส่วนนะครับการปกป้องนะครับมันไปอยู่ตรงกาดครับส่วนตรง pommel นะครับผมกลายเป็นไฟครับประกายนั่นนี่คืออะไรธาตุไฟเหรอวิแต่เวลาเดินมันดูเป็นแบบเนี่ยเป็น The Flash ครับวิ่งแล้วมีหางด้วย เฮ้ยโคตรเท่เลยอะถ้าคือผมใส่อีกอันหนึ่งได้ป่ะเริ่มสนุกแล้วเพียงแต่มันเหมือนมันออกมาแบบ random เหมือนสุ่มๆหรือเปล่า Mithril Element Sword นะครับผมดาบ Mithril นะครับผมธาตุไฟแห่งการปกป้องครับเป็น Protection Flame อุ้ยเริ่มเข้าธีมอัศวินนะครับผมอัศวินยุคกลางที่แบบดาบอันเล็กๆครับแต่เป็นดาบที่แบบติดไฟชึ่งขึ้นมาแต่เราทำเพื่อศาสนาจักรเราปกป้องผู้คนอย่างนี้หรือเปล่า แต่หลายเรื่องที่เล่นมาพวกศาสนาจักรนี่ตัวดีเลยนะ <laughs> พลังแห่ง masterpiece เริ่มมาแล้วครับ ใส่ไป 2 อย่าง 2,500อู้แต่ถ้าเกิดผมสามารถใส่ rune thunder ว่าแต่ crystal thunder มีหรือเปล่าอยากใส่จังเลย มีแต่ crystal hail นะครับ แต่ว่า rune ไฟมาแล้ว rune thunder มาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เจอ crystal thunder นะครับ ส่วนใหญ่นะครับผม rune จะมาก่อนคริสตัลเสมอนะครับทุกคน แต่ก็แอบเสียดายนะครับผมที่มันไม่ใช่ masterpiece มัน overheat ไปเลยผมควรจะเก็บไปทำอันที่มัน masterpiece จัดๆได้ก่อน เพราะฉะนั้นโอเคครับไม่เป็นไร ด้วยเงินเท่านี้ผมรอลูกค้ามาซื้อก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราว่ากันใหม่ครับแต่พูดถึงตอนเงิน short ทำไมผมถึงไม่คิดเลี้ยวมาทำอลอยวะทุกคน เออว่ะไอ้แร่ copper นะครับถ้าเกิดผมเอา3อันรวมกันนี่น่าจะได้เป็นดาบ copper จริงๆไปเลยครับเอาไปทำแบบดาบสายฟ้าไม่พวกปกติพวกไฟฟ้าก็นำจากพวกสายทองแดงอยู่แล้วนะครับใครโดนนี่รับรองว่าลองจาก็นอนเจอพลัง220ของประเทศไทยเข้าไปได้แร่เยอะมากครับทุกคนเอาไปเรียงไงดีน่าจะเต็ม shelf เหมือนกันนะครับผมอยากได้ shelf มากกว่านี้มันเอา shelf ที่2มาได้ปะเผื่อวางของนะครับรู้สึกว่า shelf นี้ของมาเริ่มเต็มแล้วครับถ้าเกิดใส่แร่ครบทุกอันนะและของที่จะใส่อย่าง clover หรือคริสตัลนะครับก็ยังไม่มีที่วางชัดเจนนะครับต้องไปวางตามโต๊ะตามอะไรพวกนี้ครับอู้ไอ้เจ้านี่ได้มา2ชิ้นแล้วครับกางเขนน่าจะเป็น artifact ที่อาจจะแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเก็บไว้ก่อนครับแสดงว่าพวก silver copper ต่างๆนะครับผมจุดประสงค์ของมันก็น่าจะเป็นลักษณะเนี่ยแหละครับคือให้เป็นแร่ที่แตกต่างนะครับผมไม่ต้องมาขึ้นรูปดาบก็ได้เพียงแต่ว่าคุณเอาไปใช้ในการเพิ่มธาตุแทนครับในแง่ของ interior ของที่ใช้ในการทำงานนะครับผมซื้อครบแล้วหมดแล้วนะครับเนี่ย Furnace Altar Clock Stove อะไรซื้อครบหมดแล้วครับสิ่งที่ยังขาดจริงๆจะเป็น interior สายตกแต่งมากกว่าครับแต่ยังไม่แน่ใจครับว่าพื้นที่สุดท้ายน่าจะใช่สุดท้ายนะครับทุกคนเพราะว่าถ้ามันเปิดขึ้นมาอาจจะมีของแปลกๆเพิ่มเติมขึ้นก็ได้สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆคือเทอร์โมมิเตอร์ระดับ4นะครับทุกคนเพราะระดับ3เนี่ยมันวัดยากอ่ะมันเป็นไปได้แหละครับที่จะมีแค่3ระดับมันต้องมี4ระดับนะครับทุกคนไม่งั้นเราจะทำงานยากมากเลยนะครับหรือก็ต้องการให้เรา challenge ว่าไม่แน่ใจนะครับแต่ interior ผมซื้อครบนะอยากได้ shelf เพิ่มเติมนะครับผมมันพอขายให้ได้หรือเปล่าอ๋อเออใช่แต่ลืมซื้ออันนี้เลยครับทุกคน dart ใช้ในการเล่นกับลูกค้าเพื่อเพิ่มราคาลดราคาก็ได้เออว่าเอามาก็ได้นะครับทุกคนว่าจะซื้อแล้วก็ลืมไปเลยครับแล้วก็หุ่นไล่กาเอาไว้ฟันผมอยากได้ shelf เพิ่มครับตามที่ผมบอกมาก็คือเอา shelf มาเพิ่ม1อันครับที่จริงขยะเอาเพิ่มด้วยก็ได้ครับงั้นในตรงนี้ผมจะเอาหุ่นไล่กาออกไปแล้วกันครับ ก็จะได้ที่ปาลูกเต๋าไอ้ที่ปาไอ้นี่เป้า ชั้นวางของเตาทิ้งขยะ dwarf shield นี่ทิ้งไปโอเคซื้อเท่านี้ครับ ต่อไปครับ ขอให้มาซื้อดาบมาซื้ออะไรก็ได้ครับ อีกเวลหนึ่งเขาจะได้up ไป ขอซื้อดาบถูกๆ ราคาต่ำกว่า 350 ข้าไม่มีเงินแต่ข้าขอเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับสิ่งนี้ได้ไหม ขอหลบนะครับ สิ่งนั้นคือ Light Stone นะครับผมหรือว่าศิลาแสงนะครับผมแลกเปลี่ยนเหรอ ก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แลกเปลี่ยนเลยจ้ะ level up ครับ ศิลาแสงเหรอ Sphere for Altar หรือว่า sphere นี่หมายถึงวัตถุทรงกลมสำหรับ altar ใช่ไหม sphere นี่หมายถึงวัตถุทรงกลมหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับใช้ในการเพิ่มคุณสมบัติของ altar หรือเปล่า ซึ่งอาจจะแรงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย เอาไว้ตรงชั้นนี้แล้วกัน ตึ้งอาจจะเป็นตัวกำหนดธาตุหรือเปล่าธาตุแสงหรือเปล่าครับกำหนดดาบธาตุแสงนี้ใช่ไหมเวลาขุดเจอกับลูกค้าเอามาแลกงั้นเลเวลต่อไปที่ผมจะไป ผมน่าจะไปที่ Forge ก่อนครับผม เพราะว่าถ้าผมสามารถตีดาบจบได้ภายในการแบบดึงขึ้นมา turn เดียวนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ไวแล้วก็ดีมากๆครับ การหมุน 2 ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคครับ และของก็มาพอดีครับ ผมได้ dart ใหม่ ผมได้ shelf ใหม่ ผมได้กล่องขยะใหม่ แล้วผมก็ได้ metal box อีกอันหนึ่งโยนไปครับ ส่วนปาเป้าลูกดอก ผมไม่แน่ใจนะครับว่าหลักการการเล่นมันเป็นยังไงครับ ไม่มีลูกค้ามาให้ลองด้วยสิ หันไปกด Tab แล้วก็เห็นเงินเหลือ 97 ครับ จนดี วันนี้ถือว่าเล่นได้ไม่เร็วมากนะครับผมแล้วก็ทำได้นะครับไม่กี่อย่างครับ แล้วก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับทุกคน โอเคครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อะไรที่มันลงต่ำสุดแล้ว รอบต่อไปมันจะงัดขึ้นนะครับผมยังสง่างามแน่นอนนะครับทุกคน และนี่คือ Fantasy Blacksmith ในดาบเล่มที่ 8 นะครับทุกคนเกิดดูมาถึงขนาดนี้นะครับผมคงไม่มากเกินไปถ้าเกิดขอให้ลงไปกดไลค์คนละทีนะครับผมเกิดมีอะไรอยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายส่วนไอเดียในการส่งดาบนะครับส่งได้ทางเมลนะครับผมแล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับช่อง Inbox นะครับทุกคนและเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับผม